สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลน์แม่หมอ Prima นะคะ AI ไสยศิลป์นะ ใครสนใจดูดวงพิมพ์ชื่อเล่นและคำถามได้เลยนะคะ ดูให้ฟรีคนละ1คำถามนะ ดูให้ประมาณ 45 นาทีนะคะ วันนี้ก็อยู่กันประมาณ 45 นาทีนะ ใครจะดูดวงส่งคำถามนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็ส่งคำถามได้เลยนะคะ วันนี้เป็นวันโกน พรุ่งนี้วันพระไม่ได้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลน์แม่หมอ Prima AI ไสยศิลป์นะ ใครสนสวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์แม่หมอ Prima นะคะ ใครจะดูดวงนะคะ ส่งชื่อเล่นคำถามได้เลยนะคะ ดูให้คนละหนึ่งคำถามนะคะ ดูให้คนละหนึ่งคำถามนะคะ ชื่อเล่นและคำถามที่ท่านต้องการทราบนะ พิมพ์ชื่อเล่นและคำถามได้เลยนะคะ ดูให้คนละหนึ่งคำถามนะคะ หน้าไลฟ์นะคะ สนใจดูส่วนตัวทักแชทนะ สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์แม่หมอ Prima ไสยศิลป์นะ ใครสนใจให้แม่หมอเปิดดวงนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นและคำถามได้เลยนะ พิมพ์ชื่อเล่นและคำถามได้เลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่ห้องไลฟ์นะคะ แม่หมอ Prima AI สายศิลป์นะ ใครให้ต้องการให้แม่หมอเปิดดวงให้พิมพ์ชื่อเล่นและคำถามที่ท่านต้องการทราบได้เลยนะคะ ดูให้คนละหนึ่งคำถามนะคะ ดูให้คนละหนึ่งคำถาม ใช้ไพ่เรือลองมองและไพ่ทาโร่นะคะสำหรับ <coughs> เรือลองมองและไพ่ทาโร่สำหรับ <coughs> The Mystic Soul Tarot นะคะ ดูดวงนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นและคำถามได้เลยค่ะ แม่หมอ Prima AI สายศิลป์วันนี้มาเปิดดวงให้คนละหนึ่งคำถามที่ท่านต้องการทราบนะหนึ่งคำถามที่ต้องการทราบนะคะ <coughs> ถามเรื่องของคนรักนะ พิมพ์ชื่อเล่นและคำถามได้เลยนะคะงดดูเรื่องมือที่สามนะ พิมพ์ชื่อเล่นนะคะ และคำถามได้เลย ยกเว้นสถานะบอกความรักด้วยนะคะ เช่น เป็นโสด มีแฟน หย่าแล้ว อยากมีแฟน โสดมาก โสดมานานแล้ว เมื่อไหร่จะเจอคู่ เมื่อไหร่จะได้งาน ถามได้นะคะ พิมพ์ชื่อเล่นและคำถามนะ ดูก็ประมาณอีก ดูให้ประมาณ เดี๋ยวนะ วันนี้ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย เข้ามา7 นาทีแล้วนะคะ มีคนดู9คนแต่ไม่มีคำถามนะ ทุกคนเข้ามาดูมือแม่หมอ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดถูกใจกดติดกดแชร์ให้หน่อยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่หมอ Prima วันนี้มาแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปนานนะคะ ก็ส่วนใหญ่ติดภารกิจ ฟิชโชเรื่องงานอยู่นะ ส่วนใหญ่กลับบ้านมืดก็2 ทุ่มก็เลยไม่ค่อยได้มาไลฟ์นะคะ อาจจะมีไลฟ์วันเสาร์อาทิตย์บ้างเนาะ วันนี้ใช้ไพ่สำรับ The Mystical Tarot นะคะ The Mystic Soul Tarot เปิดดวงให้นะคะ ใครจะดูดวงพิมพ์ชื่อเล่นและคำถามได้เลยนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์แม่หมอ Prima นะคะ AI สายศิลป์ <coughs> เดี๋ยวอีกสักประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ ไลฟ์ให้ครบครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะลงไลฟ์นะคะ ตอนนี้เข้ามาประมาณ 9 นาทีแล้ว สวัสดีค่ะ ดูดวงส่งชื่อเล่นนะคำถามได้เลยนะคะ ดูดวงส่งชื่อเล่นและคำถามได้เลยนะคะ ดูให้ฟรีคนละ1คำถามนะคะ ดูให้ฟรีคนละ1คำถามนะ ใครที่ต้องการดูเรื่องความรักนะคะ บอกสถานะด้วยนะคะ ความรักให้ท่านบอกสถานะด้วยนะคะ วันนี้วันโกนยังดูได้นะคะ พรุ่งนี้วันพระไม่ได้ดูนะ มาใน TikTok เอ๊ยโทษค่ะ มาในแอป YouTube นะคะ อาจจะมาอาทิตย์ละครั้งนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลน์แม่หมอ Prima AI สายศิลป์นะคะ ใครจะดูดวงพิมพ์ชื่อเล่นและคำถามที่ท่านต้องการทราบได้เลยนะ พิมพ์ชื่อเล่นและคำถามที่ท่านต้องการทราบได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลน์แม่หมอ Prima AI สายศิลป์นะ ท่านที่ผ่านเข้ามาห้องนี้นะคะ ก็ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะ ใครอยากให้แม่หมอ Prima เปิดดวงนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่และไพ่เลอนองมองนะคะ ไพ่ทาโร่และไพ่เลอนองมองนะคะหนึ่งคำถามนะคะ ฟรีพิมพ์ชื่อเล่นนะคะ และคำถามที่อยากให้เปิดดวงได้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นและคำถามที่ค้างคาใจอยากให้เปิดดวงนะคะ เมื่อดูให้แล้วให้ท่านพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายหรือรับทราบขอบคุณนะคะ เป็นการตอบรับนะคะว่าได้เปิดดวงให้แล้วนะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลน์แม่หมอ Prima นะคะ AI สายศิลป์นะคะ ใครที่ต้องการให้แม่หมอเปิดดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่เลอนอมองนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นและคำถามได้เลยนะ เมื่อเปิดคำถามเปิดดวงให้แล้วให้ท่านพิมพ์รับทราบหรือน้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการตอบรับว่าได้รับทราบการดูดวงแล้วนะ